นับจากก้าวแรกของชีวิต ที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ จนถึงปัจจุบันนี้ หากเราย้อนความทรงจำกลับไปในอดีต เราจะพบทั้งสิ่งที่ดี และไม่ดีที่เราทำผ่านมา ถ้าเป็นสิ่งที่ดี ก็จะทำให้ใจแช่มชื่นเบิกบาน แต่ถ้าไม่ดี ก็จะรู้สึกเสียใจและเกิดความสลดหดหู่ใจ ดังนั้น ถ้าพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว หากเราพบว่าสิ่งใดเป็นบาปอกุศล ก็ให้งดเว้นเสีย คงไว้แต่คุณงามความดี นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะสร้างแต่บุญกุศลอย่างเดียว เพื่อผลคือความสุขในบั้นปลาย เพราะ ถ้าหากปล่อยตัวปล่อยใจ ให้หลงไหลไปตามกระแสกิเลสแล้ว ก็ต้องไปเสวยทุกข์ทรมานในอบายภูมิ ฉะนั้น เราต้องดำเนินชีวิตไปบนเส้นทาง แห่งความดีโดยไม่หวั่นไหว พร้อมกับการประพฤติปฏิบัติธรรม มันทำใจของเราให้หยุดให้นิ่ง ที่ศูนย์กลางกายเป็นประจำทุกๆวัน แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะได้บรรลุถึงฝั่งแห่งความสุข และความสำเร็จกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในกุตกนิกาย คาถาธรรมบทว่า นหิปาปังกตังกัมมัง สัจจุขีรังวะมุจจติ ทหันตังพาลมันเวติ พัสมาฉันโนวะปาวโก กรรมชั่วที่บุคคลทำแล้ว เมื่อยังไม่ส่งผล ก็เหมือนกับน้ำนมที่เพิ่งรีดในขณะนั้น ยังไม่แปรเปลี่ยนสภาพไป แต่บาปกรรมนั้นย่อมตามแผดเผาคนพาล เหมือนกับไฟที่ถูกเถ้าถ่านกลบไว้ฉะนั้น กรรมดีหรือกรรมชั่วที่ทำไปแล้ว ล้วนต่างมีผลด้วยกันทั้งนั้น คนเราจะเป็นคนดีได้ ก็ต่อเมื่อได้ทำความดี และความดีนั้น ก็ต้องหมั่นย้ำหมั่นทำบ่อยๆ ทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ในการอยู่ร่วมกัน จะต้องทำดีต่อกัน มีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน แต่เป็นสามีภรรยา ก็ต้องไม่ไปประพฤตินอกใจกัน ถึงจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ อย่างมีความสุข พอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ หากข้ามใจไม่ให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลส ต้องรู้จักอดทน เป็นกัลยาณมิตรให้กันและกัน แล้วชีวิตคู่ จึงจะไปได้ตลอดรอดฟัง อย่างนี้ถือว่า เป็นคู่บุญคู่บารมี ส่วนมากสามีภรรยาที่แตกแยกกัน อยู่ร่วมกันได้ไม่นาน มีสาเหตุมาจากการประพฤตินอกใจกัน ดังเรื่องที่ลูกๆทุกคนจะได้รับฟังในวันนี้นะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ในเมืองสาวัตถี สามีเป็นคนที่มีความศรัทธาในพระรัตนตรัย เข้าวัดฟังธรรมอยู่เป็นประจำ ส่วนภรรยาเป็นคนเกียจคร้าน ทั้งไม่สนใจที่จะเข้าวัดฟังธรรม เมื่อแต่งงานกันใหม่ๆ ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ต่อมาภรรยาแอบไปมีชู้กับชายอื่น พอถึงเวลาทำงาน ก็จะนอน ทำทีว่าไม่สบาย สามีไม่รู้ว่านี่เป็นมารยาหญิง จึงถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่า หน้าตาเธอไม่สดชื่น เธอป่วยเป็นโรคอะไรหรือ นางก็ตอบว่า ฉันถูกลมตี รู้สึกอึดอัด จุกเสียดแน่นท้อง อุบาสกจึงถามว่า ปกติเธอทานอะไร โรคลมถึงจะหายเล่า นางตอบว่า ต้องได้ข้าวยาคูและเนยใส ถึงจะหาย เนื่องจากอุบาสกรักภรรยามาก จึงไปแสวงหาสิ่งต่างๆ ที่ภรรยาต้องการนำมาให้ พอลับหลัง นางก็จะแอบไปหาชายชู้ เมื่ออุบาสก ได้สิ่งของตามที่ภรรยาต้องการมาให้ ครั้นนานวันเข้า ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า ครั้นครุ่นคิดด้วยความเป็นห่วงว่า เห็นทีภรรยาของเราคงจะไม่หายป่วยง่ายๆจึงไปวัด เพื่อทูลขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วย เย็นวันหนึ่ง อุบาสกได้ถือของหอมและดอกไม้ ไปวัดพระเชตวัน เมื่อไปถึง พระบรมศาสดาก็ตรัสทักทายว่า อุบาสก ทำไมระยะหลังๆนี้ ท่านจึงไม่ได้มาวัด อุบาสกกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภรรยาข้าพระองค์ ป่วยเป็นโรคลมเสียดแทงอยู่ตลอดเวลา ข้าพระองค์ก็ต้องคอยออกไปหายามารักษา แต่นางก็ไม่หายขาดสักที ทำให้ข้าพระองค์ไม่มีเวลามาวัด ที่มาครั้งนี้ก็เพื่อขอความเมตตา ให้พระพุทธองค์ ได้ช่วยภรรยาของข้าพระองค์ในเถิดพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาทรงเห็นด้วยญาณทัศนะว่า ภรรยาของอุบาสก ได้ประพฤตินอกใจสามีเสียแล้ว จึงตรัสบอกว่า ดูก่อนอุบาสก ภรรยาท่านเอาแต่นอนอยู่อย่างนี้ ถึงอย่างไรโรคคงไม่หายหรอก ท่านต้องปรุงยาอย่างนี้ให้นางดื่มโรคถึงจะหาย แม้ชาติผ่านมา เราก็เคยบอกกับท่านมาแล้วเหมือนกัน แต่ในชาตินี้ท่านกลับลืมเสียแล้ว จากนั้นก็ได้ตรัสเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติ อยู่ในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ ได้ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม ได้เดินทางไปศึกษาศิลปวิทยา ที่เมืองตักกศิลา เมื่อเล่าเรียนสำเร็จแล้ว ก็กลับมาเป็นอาจารย์ที่สาปาโมกข์ สั่งสอนลูกศิษย์ อยู่ที่เมืองพาราณสี ขณะนั้นมีพราหมณ์บ้านนอกคนหนึ่ง ได้มาเล่าเรียนไตรเพท และศิลปศาสตร์ต่างๆเมื่อเรียนจบแล้ว ก็ได้ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เมืองพาราณสีนั้นนั่นเอง พราหมณ์จะแวะเวียนมาหาพระโพธิสัตว์อยู่เป็นประจำ แต่นางพรามณี ภรรยาของเขาไม่ประพฤติธรรม แอบประพฤตินอกใจสามี อีกทั้งยังเป็นคนเกียจคร้านการงานอีกด้วย พอถึงเวลาทำงาน ก็มักจะอ้างว่าป่วย ไม่สบายทุกครั้งไป พราหมณ์เห็นอาการของภรรยาแล้ว จึงเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วงว่า เธอเป็นอะไรหรือ นางพรามณีก็ตอบว่า ป่วยเป็นโรคลม ต้องได้กินข้าวยาคูและเนยใส โรคถึงจะหาย พราหมณ์รักในภรรยามาก นึกว่านางป่วยจริงๆ ไม่เคยคิดเลยว่าภรรยาจะแอบนอกใจ จึงรีบไปหาสิ่งที่ ภรรยาต้องการมาให้ทันที พอแสวงหาสิ่งต่างๆมาให้ภรรยา ภรรยาได้รับประทานตามใจชอบแล้ว แต่นางก็แกล้งไม่ยอมหายจากโรคสักที วันหนึ่งพราหมณ์ยังเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ เล่าถึงสาเหตุที่ตนเองไม่มีเวลาเข้ามาที่สำนัก เพื่อรับฟังโอวาทเหมือนแต่ก่อน ก็เพราะมัวแต่เสียเวลา แสวงหาสิ่งต่างๆมาให้ภรรยาทานเพื่อแก้โรคลม พระโพธิสัตว์ฟังแล้วก็ทราบว่า พราหมณ์ถูกภรรยาหลอกเสร็จแล้ว จึงแนะนำวิธีแก้ไขให้ว่า ตั้งแต่นี้ไป ท่านไม่ต้องไปหาอะไรให้นางทานอีก เราจะแนะนำวิธีที่จะทำให้นาง หายขาดจากโรคลมทันที โดยท่านต้องไปหาใบไม้ห้าอย่าง และผลไม้สามอย่าง เอามาโขลกใส่มูดโค และแช่ไว้ในภาชนะทองแดงใหม่ๆจากนั้นก็ให้ถือหวายหรือไม้เรียว เข้าไปหาภรรยา พร้อมกับกล่าวว่า เธอจงกินยานี้ แล้วโรคจะได้หาย หากเธอไม่กินยา ก็ให้ลุกขึ้นมาทำการงาน ให้สมกับค่าอาหารที่ทานกันไป หากยังดื้ออีก ก็ใช้หวายหรือไม้เรียวเคี่ยนตีนาง พราหมณ์ฟังคำแนะนำแล้ว ก็กลับไปบ้าน แล้วก็ได้ทำตามวิธีที่พระโพธิสัตว์ บอกทันที ได้ถือยาที่ปรุงวิเศษ เข้าไปหาภรรยา และกล่าวว่า เธอจงทานยานี้เสีย โรคจะได้หาย นางถามกลับไปว่า ใครบอกสูตรปรุงยานี้กับท่าน พราหมณ์บอกว่า อาจารย์ของฉันเอง นางพรามณีจึงกล่าวว่า เอายานี้ไปทิ้งเสีย ถึงอย่างไรฉันก็จะไม่ยอมทานอย่างเด็ดขาด พราหมณ์บอกนางว่า ต่อแต่นี้ไป เธอจะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้อีกแล้ว เวลาก็เงื้อหวายขึ้น พร้อมกับขู่นางว่า เธอจงรีบกินยาเสีย ถ้าไม่เช่นนั้นก็จงรีบลุกขึ้นมาทำการงาน ถ้าหากป่วยจริงก็ต้องกินยา ถ้าไม่กินยาก็ต้องลุกขึ้นมาทำงาน นางเห็นท่าทางเอาจริงสามีก็เกิดความกลัว จึงรีบลุกขึ้นจากที่นอน และตั้งแต่นั้นมาก็กลับเนื้อกลับตัวใหม่ ไม่ประพฤตินอกใจสามีอีกต่อไป ฝ่ายอุบาสกครั้นทราบนัยยะที่พระบรมศาสดาตรัสเล่าให้ฟัง ก็รู้ว่าภรรยาของตัวเองมีชู้ แล้วแสร้งทำเป็นเจ็บป่วย เมื่อฟังธรรมจบแล้ว ก็กลับไปจัดการกับภรรยาเหมือนพราหมณ์จัดการกับนางพรามณี ฝ่ายภรรยา รู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เปิดเผยความชั่วร้ายของตนเสียแล้ว จึงกลับตัวกลับใจเสียใหม่ ตั้งใจทำหน้าที่ของศรีภรรยาเหมือนเดิม เราจะเห็นได้ว่าการประพฤตินอกใจนั้นไม่ดีเลย ทำให้ต้องผิดศีลข้อสาม ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องไปอบาย การใช้ชีวิตคู่ต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าไม่มีความรักความจริงใจต่อกันแล้ว การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็ไปได้ไม่ตลอดรอดฟัง การหลอกลวงกันเพราะกิเลสบังตาทำให้นอกใจคู่ครองของตัวเองนั้น หลอกกันได้ไม่นานหลอกนะจ๊ะ ความลับไม่มีในโลกสำหรับผู้ที่ทำความชั่ว ไม่ช้าสิ่งที่ปกปิดเอาไว้ก็จะถูกเปิดเผย และความร้าวฉานในครอบครัวก็จะบังเกิดขึ้น ดังนั้นการใช้ชีวิตคู่แต่จะให้เป็นคู่สร้างคู่สม ก็จะต้องมาสร้างบารมีด้วยกัน มีรสแห่งธรรมเสมอกัน คือมีศรัทธาเสมอกัน มีศีลทิฏฐิเสมอกัน ชีวิตคู่ถึงจะราบรื่นและก็มีความสุข จะได้เป็นคู่บุญคู่บารมี ที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์